อันนี้เราก็ ซื้ออาหารนะคะ อาหารที่นี่ราคาไม่แพงกล้วยสี่ใบประมาณสามสิบบาท แตงกวาให้เยอะมากสามสิบบาท แล้วก็อาหารไก่สามสิบอาหารอาหารปลาสามสิบนะคะ ตรงนี้ก็จะมีส่วนตรงนี้ อ่าเลยนะ อืออ่ะไปถือมาแล้ว อ่า มาแล้ว อ่ะมา อ่ะเดินไปเดินไปหาม้าม้าอยู่ไหน มาแล้ว มาดิเอายืนตั้งนิ่งเลยเอางง หนักใช่ไหม อันนี้ช่วยถือมา หนักหนักหนักอันนี้ช่วยถือ อ้าวม้าหายอ๋อเขาบอกขี่ม้าได้ด้วยนะ ขี่ม้าได้ด้วยอยากขี่ม้าไหม อยากขี่ม้าไหม ไป ไปขี่ม้ากันอ้าววันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนมาไปขี่ม้ากันเร็วๆ มาไปขี่ม้ากัน มาแล้ว ขี่ม้ากัน กลัวอะไรม้า เนาะ นะ มันเดินมาหามามีสิคะ อืม อืมอ่า ตรงนี้จะมีมีแค่นี้ค่ะไม่ได้มีเยอะไปกว่านี้ละ ก็จะมีในส่วนของม้า มีในส่วนของกวางแล้วก็ดูดิมีคนนึงกลัวม้า มีส่วนของไก่นะแล้วก็ น่าจะเป็นลิง มีแค่เนี้ยเออลิง